เออ พักที่เชียงคานคืนพักที่เชียงคาน
เหรออากาศดี
เอออากาศดี
ไหมมีจากทางเชียงใหม่เชียงรายมีอีกไหม
แค่จุดเหรอเจ็ดคนแล้ว เขามาตั้งหากอีกหลายๆคน
อ่า
โอเคเล่นยังไงครับเล่นยังไง
ใบละห้าบาทนี่ไง
เหรออย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ทำเนี่ยโยนตะกร้าโยนตะกร้านี่ไง
ตะกร้าแล้วยังไงให้เข้าให้เข้า
ให้ให้มันเข้าคุมขวดนะ
โยนไป
เอาคุณพี่ลองโยนอ่า
น้องมองที่
อ้าวพลาดไปหนึ่งตะกร้าครับ
มีเลยมีไหมมีไหม
อ่าอีกคุณพี่ก็ซื้อมาห้าใบ
ส่งจะร้องเองแล้วนะ
จะหวังว่าเออ เบียร์ช้างครับ ก็ไม่ได้
อ่า เออ มาเริ่ม
<laughs> ไม่เป็นไรครับเสียไปยี่สิบบาทมาช่วยกันช่วยกันครับช่วยกัน เล่นเล่นครับโอเค
โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอเนาะ เนี่ยเป็นใครออกมา ไปมัวของย่อวินัยยีทรง <laughs> แล้วก็ไปย่อนาโพอีกบอก เก่าทรง ก็บอกบอกก็บอกเป้านะ เพราะเนี่ย เพราะเนี่ยนั้นเนี่ยน้อยนะ มัวของย่อตี
วันนี้ใช้เลยนะโคตรคัน ทุกอย่างขายหนีไปเลยไม่ได้นะใช้เลยวันนี้แจกฟรีอ่ะ